โอเคครับวันนี้ผมจะพามาดูปืน Stun gun แล้วก็ Compact EMP นะฮะ สำหรับวิธีการซื้อเนี่ย อย่างแรกเราต้องมีตึกเอเจนซี่ตึกใหม่ใน update นี้ ซื้อในเว็บที่มีตึก CEO ขายเนี่ย ที่เป็นรูปอโมกัสเนี่ย จะซื้อตึกไหนก็ได้ เสร็จแล้วเนี่ย พอเลือกตึกสถานที่ได้แล้วใช่ไหมก็เข้าไปเลือกเอาอันนี้มาติ๊กถูกห้องนี้ที่ชื่อว่า Armory ราคานี่ไม่เบาเลย 720,000 เราจำเป็นต้องมีห้องนี้นะ ถึงจะซื้อไอ้ปืน2กระบอกนั้นได้ ก็สมมุติว่าใส่มาแล้วก็ทำการซื้อออฟฟิศมาแล้วใช่ไหมก็ขึ้นมาชั้นบนนะ แล้วก็ตรงชั้นนี้เนี่ยมันจะมีห้องที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปห้องปืนอยู่ มันก็คือห้องที่เราสามารถซื้อปืนได้ มันจะมีปืน Mark 2ขายด้วย แล้วก็จะมีพวกนี่นะ มีเลือดให้เก็บ มี พวกอุปกรณ์ให้เราซื้อประมาณนี้ ก็เหมือนกับเป็นห้องอาวุธแหละคลังแสง แล้วก็ให้เดินมาหาคุณพี่คนนี้นะ ที่เขาใส่หมวกใส่แว่นเนี่ย แล้วเราก็มาคุยกับเขา ก็จะมีพวกอาวุธขาย ตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่า เราจะซื้ออาวุธทุกอย่างได้ทุกอย่างในเกมเลย รวมถึงอาวุธ Mark 2 ตามที่ผมบอกนะ เพราะว่าเนี่ยผมมีปืน Mark 2 อยู่ แล้วก็สามารถเปลี่ยนแมกกาซีนได้ด้วย แต่ว่าสิ่งที่เราจะตามหาก็คือปืน 2 กระบอกนั้นนะ ก็เข้ามาที่หมวด pistol หรือว่าหมวดปืนพกนี่แหละ ก็เจอกับปืน stun gun ก่อนเลย อันนี้ราคามันประมาณ 300,000 นิดๆ ก็แพงอยู่เหมือนกันนะ เราก็ซื้อมาเลย มันก็จะมีพวกสีให้เปลี่ยนประมาณนี้ ส่วนอีกกระบอกหนึ่งอยู่ตรงหมวด Heavy Weapon ปืน EMP นะ อยู่ข้างล่างสุดเลย นี่กระบอกนี้ ราคาประมาณ 300,000 พอๆกัน ก็มันก็มีเปลี่ยนมีสีให้เปลี่ยนเหมือนกัน โอเค ถ้าซื้อมาเสร็จแล้วก็โอเค เดี๋ยวเราไปลองใช้กัน รู้สึกว่าห้องเนี้ย เราไม่จำเป็นต้อง ใช้ของเราก็ได้ หมายถึงถ้าเรามีเพื่อน แล้วเพื่อนมันมีออฟฟิศนี้ มันมีห้องนี้ไอราคา 700,000 แล้วใช่ไหม เราเข้าไปในออฟฟิศของเพื่อน เราเข้าไปในเอเจนซี่ของเพื่อน แล้วก็เข้าไปแต่ง เข้าไปซื้ออาวุธในนั้นได้ อันนี้ผมยังไม่เคยลองเหมือนกันนะ เราต้อง ผมไม่แน่ใจ ผมได้ยินมา แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แบบจ่ายคนเดียวได้ทั้งแตกได้ทั้งแก๊งอะไรประมาณนี้ แล้วเราก็ให้เพื่อนเข้ามาแต่ง ให้เพื่อนเข้ามาซื้อปืนได้ ก็ถือว่าเป็นคนที่จิตใจงาม ใจบุญมากนะ น่าจะเป็นที่รักของเพื่อนๆประมาณนี้ เราก็มาทดลองปืน stun gun กันก่อนเลย กระบอกนี้ ผมจะบอกว่าถ้ายิง NPC เนี่ย นัดเดียวตาย แต่ว่าถ้ายิงผู้เล่นเนี่ย เลือดแม่งลดน้อยมากๆ รู้สึกว่าลดน้อยกว่าต่อยธรรมดาอีก หมายความว่ามันไม่ได้เอาไว้เน้นยิงให้ตายอ่ะ มันเน้นเอาไว้ยิงแบบ แกล้งเพื่อนซะมากกว่านะ พอเรายิงออกไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีหลอดทางด้านขวามือของหน้าจอด้านบน มันจะเป็นหลอดชาร์จนะ มันจะชาร์จค่อนข้างนาน มันจะไม่ได้ชาร์จไวเหมือนโหมดออฟไลน์ หมายความว่า พอเรายิงไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมยิงให้ดู นะ พอมันชาร์จได้ครึ่งหลอดเนี่ยคนมันก็ลุกขึ้นมาตีเราได้แล้วแต่ว่าอันนี้มันเป็น NPC นะ NPC มันตายเนี่ยพอมันชาร์จได้ประมาณครึ่งหลอดใช่ไหมคนมันก็ลุกขึ้นมาแล้วมันก็ อาจจะเอาลูกซองมาโบ้หัวเราเลยก็ได้เพราะงั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่อาวุธที่ เอาไว้ใช้งานได้ดีเท่าไหร่แล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันยิงระยะไกลไม่ค่อยได้นะนี่ไง ไกลแค่นี้มันก็ยิงไม่โดนแล้วแล้วเราก็ต้องรอมันชาร์จประมาณนี้เดี๋ยวจะมีหลอดสีเขียวสีแดงตรงสังเกตตรงปืนเนี่ยตรงที่เราใช้เล็งเนี่ย นะพอยิงเสร็จมันจะเป็นสีแดงเนาะ แล้วก็รอมันชาร์จให้สีเขียวมันชาร์จ ถือว่าเป็นปืนที่เอาไว้ฮาๆเป็นปืนโจ๊กก็ไม่แนะนำให้ซื้อมาสักเท่าไหร่ ถ้าเราไม่ค่อยมีตังค์นะ มาดูอีกกระบอกนึงเลยแล้วกันก็คือ EMP Launcher จะอยู่ในหมวดนี่ หมวดปืนยิงลูกระเบิดมันก็คือปืนยิงลูกระเบิดเนี่ยแหละเป็นวิถีโค้งอะ มันเป็นปืนที่ห่วยแตกอะบอกตรง วิธีการใช้ของมันหลักๆก็คือถ้ายิงรถแล้วรถมันจะดับ ประมาณไม่กี่วิเนี่ยเอาชิบหายโดนชนอีก รถมันจะดับประมาณแป๊บหนึ่งแล้วมันก็ขับต่อนี่ไง ดับไปแป๊บหนึ่งเองสมมุติถ้าเรายิงพวก Mark 2ที่อยู่บนกลางอากาศใช่ไหมเนี่ยถ้าเราสมมุติถ้าเรายิงโดนนะ มันก็จะรถมันก็จะดับแต่ว่าคนขับเนี่ยมันก็ยังนั่งอยู่บนรถนะรถมันก็ค่อยๆค่อยๆตกมาค่อยๆตกมา ได้สักแป๊บหนึ่งแล้วมันก็ขับต่อได้เลยหลังจากที่เอฟเฟกต์มันหมดระยะผลแล้วอ่ะมันก็ ห่วยแตก <laughs> เอาจริงๆแถม damage ปืนเนี่ย มันแทบจะไม่มีอ่ะ นะ อันนี้ดูดิ ผมโดนยิงแล้วเกาะรถแค่นี้เองจากตอนแรกเกาะเต็มนะ ก็คือมันเอาไว้ไม่ได้เอาไว้เน้นฆ่าเอาง่ายๆมันเอาไว้เน้นฮาอีกแล้ว นะรถพวกนี้หนีกันเต็มเลย เนี่ยลองยิง ลูกกระสุนมันจะเป็นเหมือนกับลูกกระสุนของปืนยิงลูกระเบิดตามที่ผมบอกแล้วก็ถ้าเรายิงโดนยานพาหนะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยรถเรือเครื่องบินกระสุนก็จะระเบิดเลยแต่ถ้าเรายิงลงพื้นหรือว่ายิงใส่คนเนี่ยรู้สึกว่ากระสุนมันจะไม่ระเบิดเลยนะ ใส่คนน่าจะกระโดดน่าจะระเบิดเลยแต่ว่า มันเอาไว้ยิงยานพาหนะเป็นหลักอะที่ผมจะบอกเนี่ยนะพอยิงโดนรถปุ๊บมันก็จะตู้มเลย ถ้าให้เลือกเนี่ย เอาอันนี้ไปเลยก็ได้ ยิงตู้มระเบิดไปเลยนะถ้าเราจะเอาไว้เน้นคอมแบทหรือว่าอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าจะเอาไปใช้งานแกล้งเพื่อนอะไรเนี่ยก็ใช้2กระบอกนี้แหละไม่ผิดหวังหรืออาจจะผิดหวังก็ได้เพราะว่าราคาแม่งแพงเหลือเกินแต่ว่าประโยชน์ของมันก็แล้วแต่คนนะไม่รู้เหมือนกันถ้าใครรู้วิธีการใช้หรือว่าผมตกหล่นอะไรไปเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาบอกด้วยแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ผมก็งงนะว่าปืนเนี่ยมันจะมีเอาไว้ทำอะไรก็ยังไงเนี่ยฝากกดไลค์นะถ้าชอบแล้วเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าตอนนี้ขอตัวไปก่อนไปแล้วบ๊ายบาย